อือฮึเมื่อกี้แม่บอกอะไรนะ0056เล็บขบถ้าเกิดแผลหายหนูจะต้องหมั่นแช่น้ำบ้างนะคะ หมั่นแช่น้ำแล้วก็ ลอกหนังแห้งๆออก พอเลือดออกหนูก็ใส่ยา ดูแลให้แผลหายหนูก็จะหาย แต่ถ้าเกิดหนูเป็นแผลและเป็นอย่างเงี้ยหนูต้องโดนตัดเลี้ยงใหม่ เจ็บเหรอ
เจ็บ
กดอย่างนี้แล้วเจ็บ
ใช่ค่ะตรงโคนก็เจ็บ ตรงปลายก็เจ็บ
ที่สั่นนี้หัวเราะนะคะ หรือว่าเตรียมจะร้องไห้
จะร้องไห้
อย่างนี้งัดไม่เจ็บหรอก ยังนะจ๊ะ อือหือ คุณลูก อือหือ คุณลูก ดู ใหญ่ไหม
อือหือ
มาดู
อือหือไม่เอา
โล่งไหม
อื้อหือ
อ่ะ หนังแห้งๆอย่างนี้หนูก็ต้องเลาะออก เวลาหนูทำแผลหนูจะต้องใช้น้ำเกลือเทราดนะ
เจ็บแขน
อ่ะหนูโล่งไหม
โอ้
โอ้โห นี่คือ อ๋อ หนูปล่อยให้มันเป็นแผลมันก็ต้อง นิดนึง
ที่ไม่เห็นหนูเมื่อกี้ เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวเอาคลิปไปเลย อันนี้นะ น้ำเกลือต้องถูเลยนะคะลูก หนูไม่ ถ้าหนูไม่ถูอย่างนี้หนูก็ไม่สะอาด น้ำในซอกเล็บหนูต้องซับให้แห้ง หนูใช้โทรศัพท์อะไร น้ำในซอกเล็บหนูต้องซับให้แห้ง อย่างนี้
มันคือแผล
ใส่ยาให้เต็มรูแผล เดี๋ยวพี่อ้ำพันคลิป